วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักการเคลื่อนที่ราคาของกราฟทองคำนะครับที่เราเรียกกันว่าจุด และจะมาสอนวิธีการคำนวณ lot size นะครับการเปิด position size การเทรดทองคำนะครับเอาแบบให้ชัดเจนเนาะให้เห็นภาพกันเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวเริ่มจาก กราฟทองคำนะครับเพื่อนๆจับคู่กับเงินดอลลาร์ก็คือทองคำเนี่ยมีหน่วยเป็นทรอยออนนะครับทรอยออนต่อดอลลาร์นะครับเหมือนอย่างกราฟที่ตลาดตอนนี้ได้ปิดอยู่นะครับแล้วก็กราฟราคาเนี่ยเขียนไว้อยู่ที่ 3,336.8 ดอลลาร์นั่นก็คือแสดงว่า1ทรอยออนเท่ากับ 3,336.8 ดอลลาร์นี่คือเงินดอลลาร์ต่อทองคำหน่วยทรอยออนนะครับอันนี้น่าจะรู้นะครับก็คือ เบื้องต้นทองคำต่อดอลลาร์คืออะไรนะครับ และเวลากราฟเคลื่อนที่เนี่ยที่เขาเรียกกันว่า500 จุด 1,000 จุดเนี่ยคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะขอย่อยไปใน time frame เล็กๆเพื่อที่จะได้เห็นการเคลื่อนที่ของราคาเงินดอลลาร์นะครับต่อทรอยออนเนี่ยให้มันชัดเจนหน่วยค่าเงินดอลลาร์นะครับก็จะเป็นหน่วยหรือสตังค์บ้านเราเนี่ยก็คือเงินบาทนะครับถ้า100สตังค์ก็จะเท่ากับ1บาทนะครับส่วนจุดทศนิยมเนี่ยก็คือ2ตำแหน่งนะครับก็จะเป็นหน่วยเงินเซนถ้าหากกราฟนะครับเคลื่อนที่นะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวดูกราฟเคลื่อนที่สมมติว่าจากจุดนี้นะครับถ้ากราฟเคลื่อนที่นะครับเพื่อนๆดูหน่วยตรงนี้นะครับดูหน่วยตรงนี้ นี่คือเท่ากับ10จุดนะครับเคลื่อนที่เท่าไหร่ก็ช่างนะครับเพื่อนๆก็เท่ากับ1จุดเท่านั้นเนาะ ก็แสดงว่ากราฟเนี่ยถ้าเหวี่ยงขึ้นไปแบบนี้นะครับจนครบ เป็นตัวเลข1ถ้วนๆแบบนี้นั่นก็คือกราฟราคาเนี่ยวิ่งเท่ากับ1ดอลลาร์ หรือ100จุด ที่เราเรียกกันนะครับว่ากราฟทองคำวิ่ง100จุดนะครับ เดี๋ยวขยายไป time frame ใหญ่นะครับที่ เราเทรดกันนะครับพอจะเข้าใจกันก็จะได้ให้เห็นภาพนะครับนี่คือ1ดอลลาร์หรือ100จุดนะครับแล้วกราฟเนี่ยทองคำเนี่ยสมมติว่า time frame 1ชั่วโมงแล้วกันนะครับกราฟเนี่ยก็จะเคลื่อนที่นะครับวิ่งแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเราสามารถวัดได้นะครับวิ่งจาก bottom จากจุดล่างสุดเนี่ยครับขึ้นมาด้านบนนะครับขึ้นมาด้านบนก็คือ 1,500 จุดนะครับหรือ15ดอลลาร์อันนี้น่าจะพอเข้าใจไหม 1,500 จุดหรือ15ดอลลาร์นั่นเอง หรือวิ่งมาเท่านี้เนี่ยเรียกว่ากี่จุดเพื่อนๆอันนี้น่าจะเข้าใจนะครับเนี่ยคือเขาวิ่งมา8ดอลนะครับเขาวิ่งมา8ดอลลาร์ 8.05 ดอลลาร์หรือ 8,000 กับอีก5จุดอะไรอย่างนี้เนาะน่าจะพอนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับว่าการวิ่งของราคาทองคำที่เราเรียกว่า800 จุด 1,000 จุดนะครับ 2,000 จุดนะครับคืออะไร เนาะ 1,000 จุดก็เท่ากับ 10 ดอลลาร์นะครับ 20 ดอลลาร์อะไรอย่างนี้ก็เรียกว่า 2,000 จุดนะครับ อันนี้น่าจะพอเข้าใจโดยประมาณแล้วนะครับ และเราจะมาคำนวณ lot size ยังไงนะครับ เพื่อนๆก็ต้องรู้ก่อนว่ากราฟทองคำเนี่ยเวลามันวิ่งนะครับ การเปิด lot size นะครับในการที่เราเทรดกันเนี่ย position size เราเนี่ย ใช้เป็นหน่วยเป็นล็อตนะครับหรือล็อตเนี่ยแหละ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการคำนวณ lot size ที่ง่ายที่สุดนะครับจากประสบการณ์ที่ผมได้ คำนวณมานะครับแล้วก็การง่ายๆเลย ไม่ว่าใครจะพูดทฤษฎีแบบไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเปิดแบบนี้เลย ก็คือสมมตินะครับ สมมติว่า SL เราจะอยู่ที่ 500 จุด และจุดเข้าเราอยู่จุดนี้อันนี้เป็นเทียบเป็นตัวอย่างการเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเราจะใช้ความเสี่ยงที่ 500 เนี่ย ไม่ว่าคุณจะใช้ lot size ที่เท่าไหร่ หรือพอร์ตเราจะใหญ่แค่ไหนนะครับ ให้ตีเป็นตัวเลขเลยว่าเราจะ SL ที่กี่ดอลลาร์ เนาะไม่เราไม่ต้องไปคำนวณเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตละกันนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าพอร์ตผม 1,000 ดอลลาร์นะครับ ผมอยากจะ SL ที่ 100 ดอล ผมอยากจะ คือถ้าสมมติว่ากราฟเนี่ยมาผิดทางลงมา SL เนี่ยผมจะยอมเสียที่ 100 ดอลลาร์นะครับ ผมจะเปิด lot size ที่เท่าไหร่ดีคุณ ถ้าSL อยู่ระยะจุดอยู่ที่ 500 จุดแบบนี้เนี่ย เราคำนวณยังไงนะครับ ง่ายๆ basic simple simple นะครับ ก็คือเราเอาเงินดอลลาร์นี่แหละ เงินที่เราจะสูญเสียนะครับ100 นะครับ หารนะครับด้วย 500 จุดนะครับ ก็พิมพ์ไปเลย 500 จุด 100 ดอลหารด้วยระยะ SL นะครับ คือ 500 จุด เราก็จะได้ position size นะครับ หรือ lot size ออกมาก็คือเปิด lot size ที่ 0.2 ล็อต ง่ายไหมครับเพื่อนๆ เอาแบบเป็นตัวอย่าง real ๆเลยแล้วกันตัวอย่าง real ๆถ้าสมมติว่าคุณเทรดพอร์ตส่วนตัวนะครับ แล้วอยากจะใช้ความเสี่ยงSL สมมติว่าคุณจะ ยอมขาดทุนนะครับใน 500 จุดนี้เนี่ย คือถ้าสมมติว่ากราฟเหวี่ยงลงมา แล้วคุณจะเสียเงินที่ 40 ดอลลาร์เอาแบบ real ๆเลยนะ เอาแบบ real ๆเลย ก็คือเราต้องตั้งนะครับ เงินที่เราจะสูญเสียไปก็คือ 40 ดอลลาร์นะครับ หารด้วยระยะ SL ก็คือ 500 จุดนะครับ เราก็จะได้ lot size ที่ 0.08 หลอตนะครับ เนี่ยง่ายๆ simple simple นะครับ ถ้ากราฟเหวี่ยงลงมาเราก็จะ SL อยู่ที่ 40 ดอลลาร์นะครับ ส่วนไอ้เรื่อง slippage หรือว่ามันจะเหวี่ยงเกิน อันนี้ก็เรื่องของเรานะแล้วนะครับ ของเรื่องของโบรกเกอร์และเราอาจจะมีการคิดเผื่อค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันก็จะต้องหักค่าคอมมิชชั่นด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่วิธีการคำนวณ lot size จริง ๆ มันก็มีแค่นี้ประมาณนี้นะครับลองยกตัวอย่างตัวเลขอื่นเลยด้วยดีกว่านะครับ สมมุติว่า650 จุดละกันนะครับ SL อยู่ที่ 650 จุดเนาะ เนี่ย650 จุดนะครับ แล้วก็ สมมติว่าเราจะยอมขาดทุนนะครับหรือเสียเงินเนี่ยอยู่ที่ เอาเป็นตัวเลขยากๆแล้วกันสักประมาณ90ดอลนะครับ90ดอล สมมติว่าถ้ากราฟเหวี่ยงลงมาฉันจะยอม SL ที่90ดอลลาร์นะครับก็คือตั้ง90ดอลลาร์ หารนะครับเพื่อนๆหารด้วยระยะจุดนะครับ650จุด650จุดเราก็จะได้ lot size อยู่ที่ประมาณไม่ต้องตกใจนะครับก็อยู่ที่ประมาณมันเป็นตัวเลขไม่ลงตัวนะครับก็คือ 0.13 อะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมมันเราก็จะได้ lot size มาที่ประมาณเราต้องเปิด position ประมาณ 0.14 หรือ 0.13 อันนี้ก็แล้วแต่ เวลา กราฟเหวี่ยงลงไปทาง SL เราเนี่ยเราก็จะสูญเสียบวกลบอยู่ที่ไม่เกิน91ดอล92ดอลอะไรอย่างนี้นะครับน่าจะเข้าใจนะครับนี่คือวิธีการคำนวณแบบ real ๆแบบฉบับใช้ได้จริงนะครับอันนี้น่าจะพอเข้าใจนะครับเพื่อนๆเนาะยิ่งถ้าเป็นสเกลตัวเลขพันจุด SL พันจุด500จุด100จุดอะไรอย่างเงี้ยยิ่งคำนวณง่ายนะครับ ในสเกลที่ผมบอกไปนะครับว่า1 lot size เท่ากับเท่าไหร่ 0.1 เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็ 0.01 เท่ากับเท่าไหร่นะครับอันนี้น่าจะพอเข้าใจนะครับผมก็อยากจะให้ความรู้สำหรับคนที่เทรดทองคำอยู่แต่ไม่รู้วิธีการรักษาความเสี่ยงหรือการคำนวณ SL เนี่ยต้องทำยังไงวันนี้น่าจะเห็นภาพแล้วก็ เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ simple simple นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามแล้วกันนะครับเนาะอันนี้น่าจะพอเข้าใจนะครับสำหรับใครอยากจะไปคำนวณในพอร์ตของตัวเองนะครับหรือว่าตามสถานการณ์เงินของตัวเองก็ ไปปรับใช้ได้นะครับก็แค่ใช้ จำนวนเงินที่เราจะยอมสูญเสียหารด้วยระยะจุด SL ที่เราตั้งไว้ก็แค่นั้นเองนะครับเท่ากับออกมาก็เท่ากับ lot size ที่เราจะเปิดนะครับก็แค่นั้นเองเนาะง่ายๆนะครับเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ